สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพและนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้ครับกลับมาพบกับครูหลังอีกแล้วนะครับ ในส่วนของสมรรถภาพทางกายครับ ฐานนี้เรียกว่าฐาน วิ่งอ้อมหลักครับ นะครับ วิ่งอ้อมหลักนะครับ อุปกรณ์ใช้ขวดน้ำเพียง3ขวดเท่านั้นครับ เหมือนเดิมครับ ช่วงนี้เราพักผ่อนอยู่กับบ้านนะครับ ดื่มน้ำวันละ 7-8 แก้ว นอนวันละ 8-9 ชั่วโมง ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ทำจิตใจให้เบิกบาน แล้วมาออกกำลังกายกับครูหลังครับ ถ้าพร้อมแล้ว วิ่งอ้อมหลัก ไปกันเลยครับ หนึ่งรอบครับ สองครับ สามครับ ก็ผ่านไปนะครับสำหรับฐานนี้นะครับ วิ่งอ้อมหลักครับ ใช้ขวดน้ำเพียงแค่ 3 ขวดนะครับ หาง่ายๆที่บ้านนะครับทำที่บ้านได้เลยฐานนี้นะครับ วิ่งอ้อมหลักครับ เหมือนเดิมครับครูหลังก็จะทิ้งท้ายทุกครั้งเลยที่เจอกันนะครับ ออกจากบ้านสวมแมสทุกครั้งนะครับ ล้างมือบ่อยๆครับ แล้วเจอกันครับในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ